ขยับมาดูเรื่องที่สองครับ เรื่องนี้ทางด้านกรอหรือคณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประจวบคีรีขันธ์นะ เขาประชุมออนไลน์ คุยกับภาครัฐกับภาคเอกชนของจังหวัดอุดรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็จะมีการร่วมกันจับมือครับ จับมือเพื่อไปปลุกเส้นทางการบินระหว่างอุดรกับหัวหินอีกรอบนึง มันหายไปตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วเขากลับมาแต่ทำไมคุณยังไม่กลับมาค่าแต่ว่าทางด้าน บริษัทการบินเนี่ยเขาบอกว่า มันโอกาสน้อยนะเราต้องรอลุ้นว่าพอถึงไฮซีซั่นฤดูหนาวจะมีโอกาสบินไหมตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นซับซ้อน เมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ ที่ห้องประชุมคำชะโนดชั้นสองอาคารสองศาลากลางจังหวัดอุดรนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรท่านรองผู้ว่าการจังหวัดอุดรนายกำแหงสาวิภูท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานอุดรธานีพร้อมกับตัวแทนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวและกีฬา หอการค้าสภาอุตสาหกรรมครับร่วมประชุมทางไกลกับนายคมกฤษเจริญพัฒนสมบัติท่านรองผู้ว่าการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมคณะ ร่วมกันหารือการเปิดเส้นทางการบินระหว่างสนามบินอุดรธานีกับสนามบินหัวหินนะไม่ใช่ประจวบนะสนามบินหัวหินโดยมีตัวแทนจากสายการบินต่างๆร่วมประชุมทางไกลเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับ นะประชุมด้วยกัน ทั้งนี้ครับ การร่วมประชุมหารือในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการประชุมกรอประจวบคีรีขันธ์ต้องการให้เปิดเส้นทางการบินอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยบินมาแล้วและต้องบินไปต้องเปิดต้องปิดไปจากสถานการณ์โควิดจึงเกิดการพูดคุยกันในครั้งนี้ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีความเห็นร่วมกันว่ามีศักยภาพเอื้อประโยชน์ต่อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมีนักท่องเที่ยวราวปีละหกล้านห้าแสนคน เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลก็โอ้สวยเหลือเกิน เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเยอะแยะมากมายรวมทั้งมีสถานที่พัก สถานที่พักผ่อนมีสนามกอล์ฟมาตรฐานสากลและอื่นๆอีกหลากหลายนะ มันสวยอย่างนี้เชียวเหรอจะบินจริงหรือเปล่าเนี่ยนะขณะที่อุดรธานีของเราครับก็ระบุบอกว่าระบุบอกว่ามีนักท่องเที่ยวราวปีละสี่ล้านห้าแสนคน เป็นเมืองศูนย์กลางอีสานตอนบนจะเชื่อมไปสู่จังหวัดข้างเคียงด้วยเส้นทางการคมนาคมที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยมีความโดดเด่นของการท่องเที่ยวสายมู แล้วก็ยังเชื่อมต่อไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวซึ่งขณะนี้สามารถเดินทางด้วยรถไฟจากประเทศลาวไปยังประเทศจีนได้ด้วย อนาคตจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเดินทางมาอุดรธานีเพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองชายทะเลของไทย ประกอบกับเป็นเมืองที่มีความพร้อมด้านที่พัก ร้านอาหารสถานบริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกครับ บรรดานักธุรกิจต่างๆก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะสำหรับครับสำหรับสนามบินอุดรธานีเป็นสนามบินที่มีผู้โดยสารในประเทศสูงที่สุดของสังกัดกรมกรมท่าอากาศยาน ก่อนโควิด มีผู้โดยสารปีละสองล้านเจ็ดครับ ขณะนี้กลับมาบินได้แล้วแต่ยังไม่เท่าเดิม มีเส้นทางที่ยังไม่ได้บินไม่ได้กลับมาครับก็คือการบินข้ามภาคเนี่ยเชียงรายยังไม่ได้บินอู่ตะเภาตะวันออกนครศรีธรรมราชไปหาเที่ยวที่นั่นก็ไม่ได้หัวหินก็ยังไม่เปิดอีกด้วยโดยในปีหกห้า มีผู้โดยสารหนึ่งล้านเจ็ดครับ ปีหกหกผ่านมาได้เกือบหกเดือนมี แปดแสนสี่ สำหรับเที่ยวบินอุดรหัวหินเดิมทีเนี่ยมีเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์ครับนะตอนนั้นเนี่ยเริ่มบินตอนสิงหาคมปีหกสาม แล้วก็มาหยุดบินนะตอนช่วงเมษายนปีหกสี่ยังไม่ครบปีเลยจำนวนผู้โดยสารแต่ละเที่ยวบินครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ตัวแทนจากททท.นะครับ อย่างไรก็ตามครับผู้โดยสาร ที่สนามบินอุดรธานีเนี่ยยังมีความต้องการเที่ยวบินที่จะบินข้ามภาค อย่างเช่นที่ขาดหายไปนะไม่ว่าจะเป็นการบินไปอุดรอู่ตะเภาเพื่อเชื่อมกับภาคตะวันออกครับเอาอีสานกับตะวันออกเชื่อมกันเพราะมีชาวอีสานทำงานที่พัทยามากมายและมีนักท่องเที่ยวเขยฝรั่งไปเที่ยวพัทยาพัทยามาเที่ยวอุดรก็มีครับติดปัญหาที่สายการบินมีมีเครื่องบินน้อย ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปบินข้ามประเทศมากกว่ารายได้ดีกว่าซึ่งหากมีการเปิดเส้นทางการบินข้ามภาคอีกครั้งหนึ่งจะได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนค่าธรรมเนียมเพื่อสนับสนุนให้สายการบินผ่านจุดคุ้มทุนตรงนี้ไปได้ครับ อย่างไรก็ตามนะ เราก็อยากบินประจวบก็อยากบินอุดรก็อยากบินใครๆก็อยากบินกันส่วนตัวแทนของสายการบินเขาว่ายังไงนะ เขาบอกว่าทุกสายการบินมีคำตอบไม่ต่างกันครับ ก็คือจะรับเอาเส้นทางบินอุดรหัวหินเนี่ยเสนอไปให้ผู้บริหารพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับชี้แจงเหตุผลด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องบินของทุกสายการบินมีเส้นทางบินจนเต็มกันหมดแล้วการเพิ่มเครื่องบินเข้ามาเร็วๆนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเครื่องบินเข้ามาเพื่อบินเชื่อมระหว่างสถานสนามบินในภูมิภาคกับต่างประเทศครับบินเมืองต่อเมืองครับมันรายได้ดีกว่านะซึ่งมีความต้องการของผู้โดยสารมากกว่าความต้องการจะบินภายในประเทศ มันส่งผลกระทบครับเราจะไปเชียงรายไม่เหมือนเดิมอีกแล้วไม่มีเครื่องบินจะบินให้เราที่อื่นกำไรกว่าพูดตรงๆนะจะไปนครศรีธรรมราชจะไปไหว้ไอ้ไข่จะสายมูมาที่ พญานาคของเราเนี่ยก็ไม่มีเที่ยวนี้เพราะว่าเที่ยวอื่นกำไรมากกว่าแล้วหัวหินล่ะหากบินสายตะวันออกได้น่าจะเป็นสายแรกที่ทำได้ต้องรอลุ้น